ดูที่ข้าวโพดอ่อนมีป่ะ
โอ้ปากเขียวนั่นเลย
ฝักใหญ่ถ้ามันมีสี ถ้าฝักมันไม่เต็มเต็มหักเลยลูก จะไปผัดใส่ข้าวผัดด้วยอร่อย ข้าวโพดข้าวโพด
อย่างนี้นะ
น้องจีมาหักข้าวโพด ดูที่มันเหลืองหรือเปล่าลูก
มันใหญ่ๆอ่ะนี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิฝักเหลืองๆอ่ะ
ประมาณนี้
แบบเนี้ยเนี่ย มันเต็มเม็ดยังเนี่ย จะรู้ได้ไงมันเต็มเม็ดไม่เต็มเม็ด
ไปแล้วนั่นน่ะ ใหญ่เลย
ไหนดูอันนี้ก่อน
อันนี้เนี่ยอันเล็กหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก อ้าวยังอ่อนอยู่เลยสาว
หรือจะเอาอันเล็ก
หมดมีแค่นี้ไง ฝักเหลืองๆไม่มีเลยเนาะ อ่อนๆก็ได้ลูกหักเลย
นี่นะเล็กๆอ่ะ
อืม เออหักเลยนะ ไอ้ไอ้ต้นที่โคนนะลูกใช่ไหมน่ะ
อันใหญ่
อืม
ใช่ใช่
มันเหลืองปะล่ะลองลองจิจิดูอะ